สวัสดีค่ะ เราก็มาเจอกับชีวิตเรียวๆในต่างแดนนี่ อันนี้เขาก็ประกาศ ถอนจากท้องตลาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่มันเป็นสองห่อสุดท้ายที่ซื้อมานะคะ เราก็จะทานค่ะ แต่เราไม่ได้ใส่พริกหมดนะคะ ไม่ใช่แบบว่า ฝรั่งเนาะเขาไม่รู้เขาไม่รู้ประมาณตนอะประมาณว่าเออพูดก็ไม่ถูก ก็คือเขาไม่รู้เทคนิคค่ะ เทคนิคในการทานเผ็ด คนไทยเนี่ยทานเผ็ดแต่ว่าเทคนิคของเราก็คือเราจะมีผักเยอะๆนะคะ ทานเผ็ดกับผักเราก็จึงไม่มีปัญหาเรื่องลำไส้อะไรมากมาย แล้วก็ยีนของเราก็คุ้นชินกับการทานเผ็ดเนาะ แต่ฝรั่งนี่คือเขาก็จะแบบใส่หมดเลยที่ให้มาประมาณนี้นะคะ เทคนิคเขาไม่ค่อยมีค่ะ ก็เขาไม่รู้ว่าถ้าเผ็ดแล้วจะแก้เผ็ดยังไงนะคะ อันนี้ก็ถอนออกท้องตลาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย